สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้ 10 ประโยคภาษาเยอรมันง่ายๆ ใครๆก็อ่านได้ ไปดูกันค่ะว่ามีคำไหนบ้าง คำแรกเลยนะคะ เขากลับบ้าน Er geht nach Hause. เขากลับบ้าน Er geht nach Hause. เขาให้หนังสือฉัน Er gibt mir ein Buch. Er gibt mir ein Buch. เขาวิ่งหนีไป Er läuft weg. เขาวิ่งหนีไป Er läuft weg. เขากำลังอ่านหนังสือพิมพ์ Er liest eine Zeitung. เขากำลังอ่านหนังสือพิมพ์ Er liest eine Zeitung. เขากำลังนอนหลับ Er schläft. เขากำลังนอนหลับ Er schläft. เขากำลังดูหนังอยู่ Er sieht einen Film. เขากำลังดูหนังอยู่ Er sieht einen Film. เขาว่ายน้ำ Er schwimmt. เขาว่ายน้ำ Er schwimmt. เขาทำงาน Er arbeitet. เขาทำงาน Er arbeitet. เขาอยู่ที่นั่น Er ist da. เขาอยู่ที่นั่น Er ist da. เขากำลังมองหาผู้หญิงคนหนึ่ง Er sucht eine Frau. เขากำลังมองหาผู้หญิงคนหนึ่ง Er sucht eine Frau. ครบแล้วค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ค่อยๆฝึกกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ Bis gleich. Tschüss.